อัญชันมีสกุลอยากสอบถามแม่ที่เสียชีวิตไปเหรอคะว่าอยู่ดีไหมใช่ไหมคะคำถามอยากสอบถามคุณแม่ที่เสียชีวิตไปว่าสารทุกข์สุขดิบท่านเป็นอย่างไรค่ะ
พร้อมบวชให้เขาหรือเปล่าอ่ะ
พร้อมบวชไหมคะแม่พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
แม่ชื่ออะไรบอกไป
แม่ชื่ออะไรคะแม่
นางอารมณ์มีสกุล
นางอารมณ์มีสกุลตายอายุเท่าไหร่คะ
87
ตอนตายอายุ87ค่ะท่านเทวดาเมตตาด้วย
ตายด้วยโรคอะไรกันหนอ
โรคอะไรคะแม่
ไป หมอเขาไปรักษาได้3 วันแล้วหมอเขาบอกว่าอะไรไตหัวใจไตวาย
ไตวายค่ะเสียชีวิตค่ะ
ไตวายเฉียบไตวายเฉียบพลัน
ท่านเทวดา
ตัวอ้วนหรืออะไร
ท้วมค่ะท้วม
ใช่แล้วใช่แล้วนั่นไซชอบทำบุญหรืออะไรหนอ
ท้วมค่ะ ทำบุญไหมคะ
ทำค่ะ
ทำค่ะ
เห็นใส่ชุดขาวใช่ไหมพอ เคยบวชไหมหนอแม่เจ้าเอ๋ย
ไม่เคยบวช
ไม่เคยบวช
เอาละสินางอยากบวชแล้วละสิทำไงดีขอบุญลูกทีหนา อยากจะบวชขึ้นถึงพระสุธา อยากไหว้หนาองค์สมเด็จท่านเจ้าเอ๋ยแต่ยังว่าตอนเป็นมนุษย์ จิตมันสุดไม่รู้ซึ้งอย่างถึงหนา ทำยังไงเจ้าข้าเจ้าข้าช่วยอีฉันหน่อยหนาให้ได้ไปบุญที
ลูกบวชก็แม่มาบวชกับลูกแล้วกันตามนี้
ช่วยหน่อยเจ้าค่ะ
แม่มาแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ลูกพร้อมจะบวชให้แล้ว
ลูกพร้อมจะบวชให้แล้วค่ะแม่ค่ะแม่ชื่อ
เอาชุดขาวเลยนะเจ้าขา
แม่อารมณ์
จ้า
ผ้าถุงใส่สวยๆดีๆ มีสบายของคอด้วยนะท่าน มีตะกร้าหิ้วอาหารด้วยนะที มีดอกบัวขาวๆไว้ปับเดือ
ผ้าดอกบัว
ไว้ถวายองค์ท่านด้วยนะสิ
แบบโบราณโบราณตามนี้
แม่อยากเป็น
อยากจะเกิดในที่ดีๆ ท่านเจ้าเอ๋ยอวยพรให้ทีเถิด ให้อารมณ์นี้หนอท่านเจ้าเอ๋ยได้ไปเกิดในที่เป็นที่ดี
เกิดที่อุดมสมบูรณ์ใกล้วัดใกล้วามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลมีธรรมกันมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ตามนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นบุญบวชนะท่านเอ๋ย ขอให้อารมณ์เลยนี่แหละหนอ ได้ไปเกิดในที่ดีพอ มีศีลธรรมหนอนั่นแหละ ขอบุญเกิด30วันท่านเจ้าขาอยากจะไปเกิดเป็นแม่ชี
30วันได้ใช่ไหมแม่
ขอให้ได้เป็นแม่ชีอันประเสริฐ
โกนหัวให้ทีด้วยเถิดหนาอยากโกนหัวด้วยแหละท่านครา
โกนหัว
อยากสละแล้วหนา อยากได้ดี ไม่เอาแล้วความชั่วไม่อยากทำ เดี๋ยวเผลอพลั้งไปทำไม่ดี เป็นแม่ชียังเตือนตนได้แหละท่าน จะได้ขนเอาแต่ความด
ขอให้ได้เป็นแม่ชีโกนผมแม่ชีบริสุทธิ์แม่ชีที่ประเสริฐสงบมีธรรมะมีปัญญามีบารมีมีสติด้วยเถิด
ี สาธุเจ้าขา เมื่อไหร่เจ้าขาจะได้เป็นแม่ชี
เมื่อไหร่คะแม่ จะมาบวชให้ได้ให้แม่เขาได้เมื่อไหร่คะ
ประมาณเดือนเมษา
ประมาณเดือนเมษาค่ะแม่จ๋า
เมษา
โอ้ยนานจังเลยเจ้าขา
นาน
แรก
จะคิดทำดีเสียนี่ ก็นานทีหลายเดือนเลยละท่าน นึกว่าคิดปุ๊บได้ทันทีเลยละกัน แม่ชีนั้นก็จะรอเก้อนะสิ
กุมภาก็ได้ค่ะ
กุมภาได้ไหมคะ
กุมภาก็ได้ค่ะ
ได้แล้วกุมภาเร็วเร็ว
กุมภาค่ะล้นขึ้น
ก็
ขึ้น
มาหน่อย
ยังดีล่นขึ้นมาหน่อยนะท่าน บุญนี้เลยรอมานานแล้วล่ะสิ ความหวังนี่จะเป็นผลแล้วสินะ ความจริงนั่นจะเกิดขึ้นมาแล้วแหละส
สาธุขอให้ได้เป็นแม่ชีอันประเสริฐตามนี้
ิ
แม่อารมณ์จะ
เลย
อาหารอะไรทานไหมคะแม่อารมณ์
ของใส่บาตรใส่มาเถิดเธอเอ๋ยจะเกิดผลเลยนั่นแหละหนาได้มาหมดหูเห็ดเป็ดไก่มาอาหารหนาทั่วไปนั่นแหละเอ๋ย
สาธุ
แม่อารมณ์อยากปล่อยสัตว์ด้วยไหมคะ
แม่ชี
ปล่อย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 ปลาปล่อยปลาหน่อยเถอะนะชีวิตจะได้ชื่นสดขึ้นมาปล่อยปลาหนา20ตัวแหละเอ๋ย
ตัว
โอเคตามนี้
ปลาอะไรก็ได้
ปลาหมอปลาไหลก็ได้เอ่ยปลาอะไรเลยก็ได้ขอให้มีชีวิตหรือจะหอยขมก็ได้นั่นแหละเอ่ยหรือเต่าเลยกบก็ได้นั่นแหละนะอะไรเลยที่เราทำความดีแม่ชีนี้ขอทำทุกคร
ปลาหมอปลาไหล
สาธุให้เป็นแม่ชีไปเลยตามนี้
า แม่ชีขอลาก่อนนะครบหรือยังเจ้าขาเจ้าขา
ครบแล้ว
งั้นแม่ชีขอลาก่อนมาอย่าลืมโกนหัวให้แม่ชีด้วยเอ่ย
สาธุ
ขอลาท่านก่อนเลยนะ
สาธุให้ได้เป็นแม่ชีบรรลุธรรม
เตรียมรอเลย หมดคำถามแล้วนะ ขอบคุณค่ะ